น้อมจิตศรัทธา มหาไทย เราภาคภูมิใจมหาไทยศึกษา สร้างฝันสู่ดวงดาว อาสอาสตรา คงความก้าวหน้าด้วยความรู้คู่คุณธรรม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเมืองพลด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเมืองพล ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบทับสาม ถนนพลรัตน์ ตำบลเมืองพล อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น เนื้อที่ สิบสาม ไร่ สอง งาน สิบเก้าจุดหก ตารางวา ได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด บริหารงานโดย บาทหลวงเปโตรสุรินทร์อยู่สุข ผู้แทนผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียน นางประภาพัฒน์เตชะตานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางรัชนีแสนสุนนท์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนงานบริหารงานวิชาการ นางประภัสสรธานี ผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนงานบริหารงานบุคลากร นางทันพิมลเพราะถะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนงานบริหารงานธุรการ นางสาวพัชนีวงเสียงดัง ผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนงานบริหารงานกิจการนักเรียน นางมะลิพิกุลทอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนงานบริหารงานสัมพันธ์ชุมชน นางถนอมศรีโพธิราช ผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนงานบริหารงานอาคารสถานที่ นางสาวพัสลินบะคะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนงานบริหารงานปกครองและระเบียบวินัย จำนวนครู แปดสิบสี่ คน จำนวนนักเรียน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง คน ปรัชญาโรงเรียน ก้าวหน้าเสมอด้วยความรู้คู่คุณธรรม อัตลักษณ์โรงเรียน ภาษาดีมารยาทดีมีวินัย เอกลักษณ์โรงเรียน วิชาการดีโรงเรียนน่าอยู่น่าเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเมืองพล จัดการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษา ให้มีความพร้อมทุกด้าน ก้าวหน้าทางการเรียนรู้ควบคู่คุณธรรม มีความเป็นสากลบนพื้นฐานของวิถีไทย โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเมืองพล มีความห่วงใย ความปลอดภัยทางสุขภาพ และระวังป้องกันนักเรียน ครูและบุคลากรทุกคน ได้กำหนดมาตรฐานการป้องกัน และรองรับการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับการระบาดของโรคอย่างมีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงและป้องกันไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพนักเรียน ครูและบุคลากรทุกคน มาตรการของโรงเรียนที่กำหนดขึ้น ทางโรงเรียนได้ศึกษาจากคู่มือการปฏิบัติของสถานศึกษาในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และคู่มือการเฝ้าระวังติดตาม และแผนเผชิญเหตุ รองรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข และดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวอย่างเข้มงวด นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้เพิ่มแผนปฏิบัติการเฉพาะกิจ ช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้มีประสิทธิภาพต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนมากที่สุด โดยกำหนดเป้าหมายคือ เอ็ม ที พี ห่างกันอย่างปลอดภัยร่วมใจเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ออนไลน์ ออนแฮนด์ และออนดีมานด์ โดยครูจัดการสอนตามตารางเรียนของแต่ละห้องเรียน สอนในชั้นเรียน และออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน Google Meet และให้นักเรียนมารับใบงานที่โรงเรียน การเรียนการสอนแบบออนไซต์ นักเรียนจะสลับวันมาเรียน แบ่งเป็นเลขที่คี่ เลขที่คู่ และสลับระดับชั้นเพื่อลดความเสี่ยง และเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ด้านบุคลากรครู ปฏิบัติตนตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มงวดอย่างเข้มข้น ด้านผู้บริหาร มีการนิเทศการสอนผ่านระบบกล้องวงจรปิด ด้านอาคารสถานที่ จัดสถานที่ปลอดภัยตามมาตรฐานของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ด้านประชาสัมพันธ์ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางไลน์ เฟซบุ๊ก เพจโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเมืองพล ในการดูแลรักษาสุขภาพ ประกาศมาตรการต่างๆอย่างต่อเนื่อง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนมีจุดคัดกรองก่อนเข้าออกภายในโรงเรียนทุกครั้ง มีการคัดกรองก่อนเข้าห้องเรียนโดยครูประจำชั้น มีการจัดเว้นระยะห่างในห้องเรียน โรงอาหารและห้องประกอบการทุกห้องเรียน ด้านการจัดกิจกรรม โรงเรียนงดการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มทุกกิจกรรม ข้อมูลการรับวัคซีนของผู้เรียนและบุคลากรในโรงเรียน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน อายุครบ สิบสอง ปีขึ้นไป จำนวน เก้าสิบหก คน ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งแล้วจำนวน เก้าสิบสี่ คน เข็มที่สอง หกสิบเอ็ด คน ยังไม่ถึงกำหนดรับเข็มสอง จำนวน สามสิบสอง คน ไม่ประสงค์รับเข็มสอง จำนวน หนึ่ง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา บุคลากรสนับสนุน จำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็ม จำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอ ปอร์เซ็นต์ ข้อค้นพบปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง ครูต้องปรับวิธีการจัดการเรียนการสอนให้ทันสมัยเข้ากับยุค และทันเทคโนโลยีในสถานการณ์ปัจจุบันมากยิ่งขึ้น สอง นักเรียนปรับวิธีการเรียนผ่านระบบออนไลน์อย่างหลากหลาย เช่น Zoom Meeting Google Meet Facebook Live Group Line ตามความเหมาะสมของแต่ละระดับชั้น สาม นักเรียนที่อยู่กับผู้ปกครองที่ไม่ใช่บิดามารดา เช่นอาศัยอยู่กับปู่ ย่า ตายาย ไม่สามารถเข้าถึงการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ได้ เพราะขาดเครื่องมือสื่อสารและทักษะในการใช้เทคโนโลยี สี่ ผู้ปกครองมีผลกระทบจากสถานการณ์ทำให้รายได้ลดลง ส่งผลให้ค้างชำระค่าธรรมเนียมการเรียนเป็นจำนวนมาก ห้า โรงเรียนได้รับผลกระทบด้านงบประมาณ เนื่องจากได้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ปกครอง ลดค่าเทอมคิดเป็นร้อยละหกสิบสำหรับนักเรียนทุกคน หก การวัดผลประเมินผล โรงเรียนดำเนินการแบบยืดหยุ่นตามสถานการณ์ ข้อเสนอแนะ รัฐบาลควรมีงบประมาณสนับสนุน อุปกรณ์การเรียนการสอนออนไลน์ และงบประมาณช่วยเหลือโรงเรียนเป็นรายหัวตามจำนวนนักเรียน นวัตกรรมการศึกษา โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเมืองพล นิทานช่วยฉันพูด Amazing Mom Inter ผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ช่วยหนูด้วยซันลูป รองเท้าสร้างระเบียบ มทพชิดขวา โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ธนาคารคัดแยกเหรียญไฮเทค สื่อมหัศจรรย์พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน Best Practice เจ แอล เอส Model การบริหารแบบมีส่วนร่วมรวมพลังมทพ รูปแบบความรักและการรับใช้ เซเว่น เอ็ม Learning Process Model กิจกรรมเด็กดีศรีมหาไถ่ เมาคลีน้อยมทพ พัดสวยด้วยมือเรา มทพเด็กไทยใส่ใจคุณธรรม นักเรียนโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเมืองพล มาโรงเรียนด้วยความปลอดภัย ครูใส่ใจในการดูแล รักเด็กๆเหมือนลูกหลานของตัวเอง ขอขอบพระคุณค่ะ